นี้เราจะไปตรวจสอบนะคะ สอบถามภาพรวมน้ำท่วมพื้นที่ภาคใต้ในขณะนี้รวมถึงแนวทางการแก้ไขปัญหากับดร.ทองเปลว กองจันทร์รองอธิบดีและโฆษกกรมชลประทานค่ะ ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ
ครับ สวัสดีครับท่าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเจษฎาคุณพิมยาพัฒน์ครับ
ครับก่อนอื่นอยากจะถามภาพรวมนะครับว่ามีกี่จังหวัดที่ได้รับผลกระทบในตอนนี้ครับท่าน
ค่ะ
คือในช่วงตั้งแต่วันที่31ปลายปีที่แล้วนะฮะต่อเนื่องไปจนถึงวันที่3วันที่4
ครับ
ค่ะ
มกราคมนะฮะ
ครับ
ก็มีหย่อมความกดอากาศครับฝนตกหนักมากครับในพื้นที่ภาคใต้
ครับ
นะครับมีที่จังหวัดที่ได้รับผลกระทบหนักๆก็มีไล่ตั้งแต่นครศรีธรรมราช
ครับ
นะครับตรังครับพัทลุงแล้วก็กลุ่ม3จังหวัดชายแดนภาคใต้เลยครับมียะลาปัตตานีนราธิวาสนะครับ
ครับ
แล้วใน6จังหวัดเนี่ยที่หนักๆก็คือมีที่นครศรีธรรมราชกับ
ครับ
นราธิวาสครับ
ครับ
นราธิวาสเนี่ยในกลุ่ม3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยที่ฝนตกโดยเฉลี่ยแล้ววันหนึ่ง150มิลลิเมตรเลยนะครับ
อืมครับ
สูงครับ แล้วนครศรีธรรมราชก็ฝนตกต่อวันโดยเฉลี่ยประมาณ 70-80 มิลลิเมตรก็ถือว่าสูงนะครับหนักแล้วใน6จังหวัดเนี่ยนะครับผมอยากจะเรียนให้ทราบว่านะครับ
ครับ
ทางกระทรวงเกษตรนะครับโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรท่านพลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะซึ่งท่านจะลงพื้นที่พร้อมท่านนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้นะครับกับผมและท่านอธิบดีกรมชลประทานนะครับท่านสัญชัยเกียรติวชัยได้มาลงพื้นที่เพราะว่า ในเหตุการณ์ช่วงที่เกิดนั้นนะฮะกรมชลประทานเป็นหน่วยงานที่สนับสนุนเข้าไปช่วยเหลือในระยะเฉพาะหน้าเช่น
ครับ
ในจังหวัดตรังเนี่ยนะครับ จะมีพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมเนี่ยอยู่ตอนบนนะครับตั้งแต่อำเภอนายงอำเภอรัศดาห
ค้รับ
วยยอดซึ่งปริมาณน้ำดังกล่าวเนี่ยจะมาถึงตัวอำเภอเมืองในวันพรุ่งนี้นะครับเพราะฉะนั้น ก็มีการสูบน้ำออกจากพื้นที่ลุ่มต่ำลงแม่น้ำสายหลักก็คือแม่น้ำตรังซึ่งระดับน้ำในน้ำตรังยังต่ำกว่าตลิ่งประมาณ1 เมตรซึ่งรับได้เพราะฉะนั้นการระบายน้ำต้องมีการผลักดันน้ำแล้วก็สูบน้ำออกนะครับในของจังหวัดตรังก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 3-4 วันก็จะจบซึ่งการระบายน้ำนี่ลงทะเลตรงไม่กระทบกับจังหวัดอื่นที่อยู่ใกล้เคียงนะครับสำหรับนครศรีธรรมราชเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่2พื้นที่ก็คือในลุ่มน้ำปากพนัง
ครับ
นะครับแต่อำเภอปากพนังเนี่ยไม่ท่วมนะครับแต่ไปอยู่บน ด้านเหนือปากพนังเช่นอำเภอชะอวดหัวไทรเชียรใหญ่นะครับจะมีน้ำท่วมขังอยู่น้ำส่วนนี้ก็จะไหลไปออกทะเลโดยไปผ่านประตูบางนาราที่อำเภอปากพนังนะครับซึ่งตอนนี้ ต้องพร่องน้ำผลักดันน้ำออกสู่ทะเลเพื่อจะรับน้ำที่จะไหลมาจากตอนบนของลุ่มน้ำปากพนังตรงนี้นะแต่แถวนคร <coughs> ศรีธรรมราชโดยเฉพาะลุ่มน้ำปากพนังน่าจะใช้เวลาประมาณนับจากนี้ไปประมาณสัก 4-5 วันน่าจะเหตุการณ์ปกติถ้าไม่มีฝนตกมาเพิ่มนะครับ แต่สำหรับในเขตเทศบาลนะครับก็มีการตั้งสถานีสูบน้ำตั้งเครื่องสูบน้ำเครื่องผลักดันน้ำไว้ตั้งแต่คราวที่แล้วอันนี้เป็นครั้งที่2นะครับของนครศรีธรรมราช
ครับ
ครับส่วนในของพัทลุงเองเนี่ยฮะมันก็จะน้ำที่ไหลมาจาก ทางฝั่งถ้าฝั่งอันดามันนะครับ จะไหลลงทางสู่อ่าวไทยนะครับ ซึ่งน้ำนี้จะลงทะเลสาบสงขลานะครับ เพราะฉะนั้นอำเภอเมืองอำเภอเขาชัยสนอำเภอกงหลาอำเภอป่าบอนจะอยู่รายรอบของทะเลสาบสงขลานะครับ ตรงนี้จะใช้เวลาหน่อยครับ เพราะว่า น้ำส่วนนี้จะไหลลงทะเลสาบสงขลาแต่น้ำในทะเลสาบสงขลาจะต้องลงทะเลอีกท่อหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นต้องมีอิทธิพลจากน้ำขึ้นน้ำลงของน้ำทะเล เรามีการเปิดบานระบายนะครับ เพราะฉะนั้นน่าจะใช้เวลาถึง 6-7 วันของ จังหวัดพัทลุง ส่วนที่นราธิวาสนะครับที่ทางผมกับทางท่านทิบดีนะครับ
ครับ
แล้วก็ผู้ตรวจกระทรวงอยู่ตอนนี้นะครับ ก็มาดูว่า ในนราธิวาสเนี่ยมันจะมี3ลุ่มน้ำที่สำคัญครับ ก็คือลุ่มน้ำสายบุรีลุ่มน้ำโกรก แล้วก็ลุ่มน้ำบางนรา
ครับ
ที่หนักสุดตอนนี้คือที่สายบุรีครับ
ค่ะ
ครับ
ตั้งแต่อำเภอสุขีรินอำเภอจะแนะอำเภอศรีสาครรือสอนะครับ ซึ่งน้ำส่วนนี้ก็จะไหลไปที่อำเภอรามันยะลานะครับ แล้วไปที่สายบุรีปัตตานี วิธีการตอนนี้ก็คือการเร่งระบายสูบน้ำโชคดีครับ ระดับน้ำในแม่น้ำสายหลักๆ ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นสายบุรีไม่ว่าจะเป็นโกรกหรือบางนาเริ่มลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าตอนนี้คือทำอย่างไรจะพร่องน้ำนะครับ หรือดันน้ำหรือสูบน้ำออกจากพื้นที่ลุ่มต่ำแล้วออกสู่ทะเลเท่านั้นเองนะครับอย่างนราธิวาสก็น่าจะ
ครับ
ใช้เวลาสัก 3-4 วันเหมือนกันนะครับอย่างไรก็ตามการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าช่วงนี้นะครับ ก็จะดำเนินการไปเพราะว่าทางกรมอุตุนิยมวิทยายังคาดหมายมาอยู่ว่า หลังจากวันที่ 6 ไปเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยฝนจะตกน้อยลงแล้วฝนเบาบาง
อืม
แต่จะไปด้าน ใต้ตอนบนนะครับ แถว ระนองชุมพรต่อเนื่องมาจนถึง พัทลุงนครศรีธรรมราชอีกครั้งหนึ่งก็กังวลไว้ว่าเพราะฉะนั้นเราต้องมีการรีบระบายน้ำเนี่ยออกไปก่อนครับผม
ครับ
ส่วนแก้ไขปัญหาตอนนี้ก็พยายามจะให้ดำเนินการโดยเร่งด่วนหรือฉับไวที่สุดครับ
ครับ ครับเมื่อสักครู่นี้ท่านพูดถึงเรื่องของการระบายน้ำลงทะเลน่าจะเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าตอนนี้จะมีปัจจัยเรื่องน้ำทะเลหนุนเข้ามาทำให้ปัญหามันแก้ได้ยากขึ้นไหมครับท่าน
มันก็ต้องอาศัยเวลาในช่วงน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ เพราะว่าในแต่ละวันน้ำขึ้นน้ำลงอาจจะมีประมาณสัก2 ครั้งนะครับ ในช่วงเวลาหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ระบายได้ แต่เป็นลักษณะของลุ่มน้ำภาคใต้มันจะสั้นๆลงทะเลนะครับ มันเลยใช้เวลาไม่มากนะครับผมวันหนึ่ง2 วันจบ3 วัน4 วันจบอย่างนี้ประมาณนี้ไม่เหมือนแถวภาคกลางลุ่มน้ำเจ้าพระยาซึ่งมันยาวนะครับกว่าจะออกสู่ทะเลได้ ตรงนี้มันติดทะเลมันสั้นๆนะครับผม
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้ที่ท่านรองพูดถึงกำหนดของการระบายน้ำว่าจะคลี่คลายได้ภายในกี่วันกี่วัน อันนี้คือประเมินว่าถ้าฝนไม่ตกลงมา หรือว่าถ้าตกลงมาน้อย
ใช่ครับ
แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าอย่างที่ทางกรมอุตุบอกว่าในช่วง 2-3 วันนี้จะมีฝนตกลงมาเติม
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าตกหนักจะจัดการยังไงคะ
ครับ
แล้วมันจะต้องยืดกำหนดน้ำออกไปอีกกี่วันนะคะ
ก็คือ ระยะเวลามันคงจะยืดไปแต่การดำเนินการเราดำเนินการอย่างต่อเนื่องทุกวิถีทางนะครับในช่วงนี้เพื่อที่เร่งระบายน้ำนะครับ
ค่ะ
มีการสำรองมีการใช้เครื่องสูบน้ำอย่างเฉพาะของนราธิวาสตอนนี้กรมชลประทานสนับสนุนเข้ามาในพื้นที่ถึง40เครื่องนะครับลงพื้นที่แล้วประมาณ14เครื่องยังมีอีกนะครับนั้นจุดไหนที่เป็นที่ลุ่มต่ำเราต้องระบายน้ำออกจากพื้นที่ลุ่มต่ำก่อนนะครับเพราะว่าถ้ามาอีกครั้งมันจะได้ไม่เป็นปริมาณน้ำที่สะสมคงค้างอยู่ครับผม
ค่ะตอนนี้ก็คือมีการระดมเครื่องสูบน้ำมาเพิ่มด้วย
ครับ
ครับผมทุกหน่วยงานระดมกันครับไม่ว่าจะเป็นกรมอื่นๆที่อยู่ในพื้นที่ครับผม
ค่ะ
ครับท่านครับปกติเนี่ยน้ำป่าเนี่ยจะมาเร็วไปเร็วแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยยังคงท่วมสะสมสูงอยู่และเห็นว่าทางตอนเหนือของมาเลเซียเองอย่างตรังกานูเองเนี่ยก็น้ำท่วมด้วยอย่างนี้ถือว่าผิดปกติไหมครับท่าน
คือเป็นปกติครับเพราะว่าแถวเนี้ยนะครับจะมีแม่น้ำเหมือนแม่น้ำนานาชาตินะครับเขาเรียกแม่น้ำโกลกนะครับกั้นพรมแดนระหว่างไทยกับมาเลเซียนะครับซึ่ง
ครับ
ทางอีกฝั่งมาเลเซียมันจะสูงกว่านะครับ น้ำก็จะไหลมาลงแม่น้ำโกลกซึ่งตรงนี้นะครับทางประเทศไทยนะครับในปี 2557 ท่านนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลงในพื้นที่ตรงนี้นะครับได้ให้โครงการให้ชลประทานเนี่ยดำเนินการทำคันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยกั้นน้ำบางส่วนไว้ถ้าไม่งั้นเนี่ย
ครับ
จะมากกว่านี้อีกนะครับผมคุณ
อืมครับ
ค่ะ
เจษฎาคุณพิญญาพัฒน์ครับผม
แล้วตอนนี้ยังมีจุดไหนที่ความช่วยเหลือยังเข้าถึงได้ยากหรือว่ายังเข้าไปไม่ถึงไหมคะ
ครับ
ก็เข้าไปแทบทุกพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นอยู่ต้นน้ำนะครับสายบุรีก็ตั้งแต่
ค่ะ
อำเภอสุขีรินนะครับอำเภอจะแนะศรีสาครเข้าไปทุกพื้นที่แล้วครับ
ค่ะ
ครับ
ตรวจสอบเท่านี้ก่อนนะคะท่านรองคะ
ครับครับขอบคุณครับคุณ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดี
ขอบคุณท่านมาก
เจษฎาคุณพิญญา
ค่ะ
นะครับ
พัฒน์ครับสวัสดีครับ
ครับเมื่อสักครู่นี้เราก็ได้คุยกับท่านรองอธิบดีและโฆษกกรมชลประทานนะครับดร.ทองเปลว กองจันทร์ถึงสถานการณ์น้ำท่วมในภาคใต้ท่านก็หวังว่าถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกหนักมากนะครับภายในกรอบระยะเวลาที่ท่านได้วางเอาไว้เนี่ยมองเอาไว้เนี่ยประมาณสัก 5 วัน
อืม ค่ะ
4 วัน 5 วันเนี่ยก็น่าจะพร่องน้ำได้
ใช่ค่ะก็แล้วแต่พื้นที่นะคะส่วนความช่วยเหลือก็เข้าไปในหลายๆจุดแล้วนะคะก็โดยส่วน
นะครับ ครับ